ฉันชื่อเบต้านายสามารถใช้ห้องทุกห้องได้เลยเออมันอาจจะมืดเลยนะแต่ว่ามีเทียนอยู่ยินดีต้อนรับฉันหวังว่าคุณจะอะไรวะ ช่างเถอะ เออ อะไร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  S ฟาวอ๋อเก็บโน้ต ตรงนี้เอออ๋อเพื่อนโอ้ยเพื่อน โอ้ยเจอเพื่อนไปไปด้วยกันเออ เสียงอะไรเมื่อกี้ โอ้ยจุ๋ยหาโน้ตหาโน้ตมามาหาโน้ต เออโอ้โหอย่าหันอย่าเฮ้ยเพื่อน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 เรียบร้อยเพื่อน กูไปละอุ้ยโอ้โหเพื่อนยังไม่ตายนี่หว่าเอาเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน ไปดูข้างในไหม หุ้ยกระจกกระจกใครจะกระจกแตก แล้วเพื่อนกูหายไปโอ้เชี่ยเรียบร้อยดาวเพื่อนดาวเอ้าเหลือกูคนเดียว <laughs> โอ้โหโอ้โหจึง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  โอ้ยอย่าเพิ่งตามกูมา มาฆ่าขัวมึงฆ่าขัวมึงปิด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 โอ้ เออโอ้ย โอ้โหแล้วมืดขนาดนี้ แต่ว่าเสียงข้างหน้าเลย แล้วใครมาจะมาดิอุ้ยไปเพื่อนจริงๆปิดเสียงในเรียวไว้เพราะว่ามันจะสะท้อนด้วย ใครมาทุบแก้ว เฮ้ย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  ตูปิดประตู โอ้เย็นมากในนี้เย็นมาก เย็นใช่ไหม อ่าแล้วเพื่อนเราเจอโน้ต แสดงว่ามีเพื่อนแถวนี้ เพื่อน เพื่อนหาย เพื่อนไปไหนวะ หาเพื่อนก่อนตอนนี้ อยู่คนเดียวมันเหงาแล้วเว้ยเฮ้ย มันเหงา เออเจอแล้วโอ้ย ไปไปเลยหน้าบนมีอะไรไปดู ไปดูแล้วไปดูมา ตามมาตามมา ตามมา มันขีดไฟยังไงก่อน สวัสดีคนในเรียวด้วยนะจ๊ะ โอ้ดีเลย์แบบ สุดๆอ่ะ มันดีเลย์มากเลยนะทุกคนในเรียวมันโคตรดีเลย์ เสียงอะไรตุ้มๆโอ้โหโอ้โหตายไปละตายไปแล้วเพื่อนเอ๊ะ ไอ้ไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไร อุ้ยแต่ตัวนี้ไอ้
ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคิดถึงคิดถึง
เฮ้ยเทียนดับเทียนดับ เทียนดับแล้ว จุดยังไงก่อน อะจุดอย่างนี้นี่เอง โอเค เฮ้ยตุ้มๆมาแล้วมันตุ้มๆมาแล้ว ฝั่งโอ้ยฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้เหรอ เออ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 เพื่อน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 โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนตุ้ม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  โอ้โหโอ้ย ปิดก่อนเลย เรียบร้อย เรียบร้อยมีคนล้ม อย่าเพิ่งออกนะเพื่อน มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วยิ้มออกยิ้มออก โอ้ โอเคช่วยกันได้อยู่โอเคนะมันวิ่งมาจากตรงนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่เลย มันต้องมีอะไรแน่โอ๊ยนี่ไง เฮ้ไม่ขีด เราต้องรีบไม่รีบไม่ได้ทุกคน เพราะไม่กวาดเอ้ยไม่ใช่ไม่ขีด เออถูกแล้วไม่ขีดมันจะ ไม่ขีดมันจะหมดเวลา ตรงนี้ไม่มีใครมาสำรวจเลย เฮ้ย อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า เลื่อนทำเพื่อ เฮ้ยเสียงฝีเท้านี้ เสียงฝีเท้านี้มัน เรียบร้อย เพื่อนโดนเพื่อนโดน ช่วยเพื่อนเขาช่วยเพื่อนก่อน อ๋อยังไม่ออกนะโอเค ดึงกันขึ้นแล้วด้านบนวะนั่นไง ตุ่มตุ่มมาแล้วตุ่มตุ่มมาแล้วโดนแน่เลยโดนแน่เลยตุ่มตุ่มทางไหนวะ ทางไหนทางไหน ใคร ตุ่ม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 แล้วปิดเลย ปิดปิดหายไปแล้ว ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครได้ยินทุกคน ฝั่งนี้เข้ามาฝั่งซ้ายขวาเข้ามาโอ้โหโอ้โหทำไมเสียงฝีเท้า ไปหน้าประตูโอเคได้อยู่ไหนอยู่ไหนก่อน วิ่งแหละวิ่งแหละ อยู่ หน้าบ้านอยู่ไหนวะ เออ หน้าบ้านอยู่ไหนก่อน ด้านบนล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าบ้านอยู่ตรงไหนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้โอเคตรงนี้ตรงนี้มาทางนี้ตรงนี้ มาทางนี้โอเคแล้วก็จะเจอตรงนี้ เอ่อแล้วจะจะเจอตรง จุดจุดไฟจุดไฟ เออ something charge โอเค ไปออกออกออก อ้าว มันตึงมาแล้วมันตึงมาแล้ว ตึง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 ไอตัวนี้ไม่น่ากลัวไอตัวนี้ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ตัวนี้ เห็นไหมบอกแล้ว เป่าปุ๊บดับปั๊บ สีฝีเท้าแบบนี้ ของแท้แล้วแหละมันต้องมีคนล้มแล้วแหละจังหวะนี้ โอ้โห เออเออมันวิ่งหาใครวะมันวิ่งหาใคร หายไป หายไปแล้วหายไปแล้ว ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนกูไหลเพื่อนกูไหล เรียบร้อยไม่ลุกอ่ะ ลุกดิ แล้วสุดท้ายเราก็ไปหมอบกองกัน เจอแล้ว เร็วมากตานี่เร็วมากบอกเลย ไม่มีอะไรอ๋อสวัสดีเจ้าของบ้าน อ๋อ ไอ้ตรงนี้นี่เองที่มันกระจกแตก เฮ้ยเจออีกแล้ว อ๋อไม่เกินสาม สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะจ๊ะ มาคุยกันหน่อยไหม เข้าไปใกล้หน่อย ไม่ดีกว่าไม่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 เข้าใกล้ดีกว่า ตาเอ เสียงนี้ไม่น่ากลัวทุกคนเสียงนี้ไม่น่ากลัว ไม่เจอ ไม่เจอโอเค ตรงนี้ กลับมาที่เดิมแล้ว เพื่อนไปทำอะไรกันอยู่นั่นน่ะ โอ้อยู่นี่หมดเลย
ว้ายแจ็คไอ้ขี้มันยุ่งกับกูปล่อยกูกูกลัวผี
เพื่อนบอกกูไม่ไป แล้วก็ให้กูไปคนเดียวเนี่ยนะ ตามมาออกมาเร็วไป แล้วมันจะชนะไหมเนี่ยชาติเนี้ย โอ้กลัวกันหมดทุกคนเลย มีแต่คนกลัวเลยทุกคน โอ้โหเสียงเชี่ยเรียบร้อยแล้วกู เรียบร้อยแล้วกูจังหวะนี้เรียบร้อย เรียบร้อยมีคนน็อกมีคนน็อกเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเพื่อนขึ้น เฮ้ย เจ้าของบ้านนี่หว่า โอ้ตุ้มๆมาอีกแล้วตุ้มๆมาอีกแล้ว ตรงตู้เลย บอกแล้วเรียบร้อยเลยเฮ้ยเอง พวกเองเนี่ยนะประตูอะไรอะไร เอ้ยมีอะไรไหม ต้องมีอะไรในนี้แน่เออ มีจริงด้วย ไม่ขีดโอ้ยสอนอะไรไม่ขีดเยอะตรงเนี้ย แถวนี้ไม่ขีดเยอะ อะ ดี ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ ตายสี่บาดเจ็บสองในอุบัติเหตุรถชน ไม่ขีดจุดมาฮึบเพื่อนเอาไม่ขีดยังยังยังนะโอเค งั้นขอแล้วกันเฮ้ แข็งใจไว้แข็งใจไว้ โอเคอยู่กันหมดสามตัวเลย แหมอยู่ด้วยกันดีจริงสามตัวนี้ มันมามันมาเพื่อนมันมา ไอสัตว์ ไปแล้วเออเรียบร้อย เรียบร้อยสองตัว นี่ เจ้าของบ้านเป็นผีชัดเจน ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม โอ้ แล้วก็มืดด้วยนะ ไม่ใช่มืดธรรมดามืดชิบหายไปชั้นล่างเร็วเนี่ยอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มันไอ้ตุ๋ยทำไมไม่ติด เออโอเค บั๊กไม่วางเลยเมื่อกี้ มันไม่มันไม่ลดระดับ ไม่ลดระดับความยากให้เลย อุ้ยเจ้าของบ้านนี่ ไม่เลยเหรอเฮ้